เออน้ำท่วม ไปไหนก็ไม่ได้ น้ำท่วมเต็มไปหมดเลย บ้านเมืองล่มจม เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ย มีเรือ มีเรือ มาชิบะ มาทางนี้ มาทางนี้ เอาเรือมารับหน่อย เออ ดีดีจอดตรงนี้แหละ นี่ได้ขึ้นเรือแล้ว ไม่ต้องติดอยู่ตรงนี้แล้ว ไปกันมาชิบะ ไปเลยเลยตรงไป
น้ำท่วมไปหมดบ้านเมืองล่มจม ทำไมยานมาชนตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมีเรือนี่หว่า เอ้ยเรือแบบนี้ เดี๋ยวของกู ผมเอาดู
เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ
นี่เรือมาแล้ว เรือมาแล้วหาอะไรหาอะไร เดี๋ยวสวน นี่ เย่ได้เรือไปแล้ว ไปดีกว่า
เออ มันขโมยเรือไปแล้วอ่ะ ลงว่ายไป ตามให้มันทัน ตามให้มันทันเลย เรือมันไปเร็วเกินไป เรือมันเร็วไปว่ะ เออ อะไรข้างใต้น้ำอ่ะ อ้าวมาชิบะไม่เป็นไรนี่ เอาเป็นไรเรียกจะไปไหนอ่ะ บอกให้ตามไปเหรอ อ๋อ อยู่ในบ้าน ในบ้านแถวนี้ ขึ้นบันไดไป มันมีอะไรเหรอ โอ้ มีหน้าต่างด้วย เออ อยู่แถวนี้ก็ได้ อ๋อ หน้าต่างนั่น อ๋อ นั่นมันเอเลี่ยนอยู่ตรงเรือนี่หว่า ทำไงล่ะ มันขโมยเรือไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ชิบะ มีอะไร เฮ้ย อะไรอยู่บนพื้นน่ะ อ๋อ นี่มันปืน sniper นี่หว่า
นะรู้สึกมีคนแปลก